ขอถามเธอหน่อยจะได้ไหม อายุของเธอเท่าไรแล้วจ๊ะ ดูใบหน้าน้องยังเต่งตึง คงยังไม่ถึงสี่สิบใช่ไหมจ๊ะ มองเห็นเธอทำหน้าเนียมอายบอกฉันมาสามวัย อายุเท่าไรไม่ต้องอายหรอกนะ เราคบกันอายุมันแค่เพียงตัวเลข เห็นเธอสวยตรงสเปค รูปร่างสูงขาวสวยเด็ด บอกคำเดียวอยากเป็นแฟนเธอจัง อยากฟังคำนี้จริงๆออกจากปากยอดหญิง ไม่ยอดหญิงยิ้มหวาน ตอบมาอย่าให้รอนาน บอกมาเร็วๆตาหวานบ้านของเธอนั้นอยู่ที่ไหน ขอถามเธออีกครั้งสุดท้าย อายุเท่าไรแม่แก้มใสคนสวย ตอบฉันมาอย่าทำหน้างงงวย อายุของคนสวยปีนี้ หกสิบปีพอดีแล้วพี่จ้า หกสิบปีก็ยังดูสวย หกสิบปีน้องคนดี เธอก็ยังดูสวย ไกด์เพลง หกสิบ ยังสวย คำร้องทำนองโดย ชัย ศรีมุกดา ศูนย์เก้าเก้า สี่สามเก้า หกแปดสาม โทรเลย